เอาเนื้อในปัจจุบันนี่ฮะ
เอาเพลงร้อยห้าดีกว่านะร้อยห้าแหนบหักเออ
อ่าก็ได้ครับ
เพราะร้อยห้าแหนบหักไม่เคยเล่นเลย ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเล่นตรงไหนยังไงบ้างไม่รู้
เพลงนี้เพลงนี้มีประวัติยังไงฮะ
ประวัติตอนเขาขึ้นปราบแล้วก็ยิงปืนร้อยห้าใส่
พี่หมูโดนยิงหรือว่ายิงเขาฮะ
ปืน เขายิงเราที่
อ๋อ
เราแน่ ถ้าเรายิงเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้โห เรื่องที่ฟ้าดินถล่มทลายแน่เมืองไทยป่านนี้ก็คงไม่เป็นเมืองไทยแล้วล่ะ จำไม่ได้นะปืนคอนั้นย่อมาจากปืนครก เอาเอาร้องเปล่าๆดีกว่าเพราะจำไม่ได้ว่าเล่นตรงไหนเวลายิงมันดังปกเวลาตกมันดังตูมตามตูมตามนี่ลูกคู่ทหารก็ร้อง มันยิงเข้ามา ตกในป่าชั่วครู่ยามแต่ก็บ่ได้ความยิงเข้ามาวางท่าเสียงดัง มีแอคคอร์เดียนด้วย ต้องทำท่าประกอบ แต่แอคคอร์เดียนแต่แอคคอร์เดียน <laughs> ปอร้อยห้ามันก็ต่างไปอีกเนาะไอ้แมงอันนี้มันมีล้อตัวมันก็ใหญ่จัง ใช้รถยนต์ลากมีสายกระชากยิงเสียงดังถ้าเรานิ่งเงียบฟังเสียงลูกมันดัง จู เสียงลูกร้อยห้ามันเวลายิงมาเนี่ยจะยิงไกลๆมันจะมาใกล้ๆเรามันจะเสียง ถ้ามันจะตกตรงไหนมันจะดังทหารเก่าเขาบอกว่าคุณสังเกตดูนะถ้ามันเสียง มาแล้วคุณหลบพุ่งไปข้างหน้าเพราะว่าลูกปืนมันจะพุ่งไปข้างหลังเรา จู จอดจอดจอดปอลอยห้าอเมริกาเป็นผู้เฮ็ดทั้งอุปกรณ์พร้อมเซ็ตทั้งลูกสะเก็ดลูกแตกลูกไฟ มันส่งเข้ามา เข็นฆ่าคนไทยรัฐบาลจันไลก็เต็มใจรับใช้มัน ร้อยห้า แนบมันหัก เพราะมันจูงลากไปมาสารพัน ทหารประชา เข้าตีทุกวี่วันมันหันเลี้ยวยิงไม่ทันปืนเก่าอย่างนั้นโอ้อันตราย ปืนคอปืนครกถ้าตกไปอยู่ในมือใครไม่ว่าปืนน้อยปืนใหญ่มันก็รับใช้ฝ่ายนั้น เปรียบปืนร้อยห้าที่มันยิงมาก็เหมือนกันอีกบ่จากนานวันประชารู้ทันมันก็ทลาย เนื้อประมาณนี้นะ <laughs> เป็นทองของลุงเพชรแหลมสิงห์เขา ทหารทหารป่าแต่ก่อนเขาเรียกทหารประชาชนสมัยก่อนชอบเพราะว่าทำนองลูกทุ่งเนี่ยเขาฟังติดง่าย ไปตาตุ่มตาตุ่มตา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 ไม่รู้เรื่องหรอกนะ คนกับตะเกียงก็ลืมอู้ในทีหลังบอกกันตรงนี้อะไรเป็นเก่าๆจะได้ไปหาเนี่ย
อันนี้เขาขอมาฮะนี่เขาขอมาผมผมไม่รู้ฮะตอนนี้เห็นว่าแต่ถ้าพี่หมูเล่นไม่ได้ก็คงไม่เป็นไรมั้งฮะ
ทดลองดูทดลอง
ครับ
เป็นคนสู้ดินล้นฝืนทนฟันฝ่าเรื่อยมา ตัดยางพารานำมาในความมืดมน มีตะเกียงสาดแสงแจ้งนำไปสู่หนทาง โอว่าหนทางน้ำมันลางเลือนต้องเดินย่ำป่าดง ให้อดหลับอดนอนมิได้พักผ่อนและทำงานเรื่อยมา ตัดยางพารานำมาในความยากจน ปู่ย่าตาปียังจะมีสักกี่ชั่วคน ที่แหวกว่ายเวียนวนเดินไม่พ้นและเป็นคนตัดยาง นี่น้ำยางไหลมาเหมือนน้ำตาชาวใต้ไหลลิน หลังลดลงดินไหลไม่สิ้นแต่กินน้ำตา นี่มีตะเกียงดวงน้อยแสนยิ่งหอยด้อยแสงจันทรา ที่รองรำโนราปรารถนาจันทราสองทาง อีน้ำยางไหลมาเหมือนน้ำตาชาวใต้ไหลริน หลังรถลงดินไหลไม่สิ้นและแต่กินน้ำตา มีตะเกียงดวงน้อยแสงหิ่งห้อยด้อยแสงจันทรา รองรำโนราปรารถนาจันทราสองทาง ตอนสุดท้ายว่าไงนะเดี๋ยว ปรารถนาจันทราสองทาง เป็นคนสู้ดินล้นฝืนทนฟันฝ่าเรื่อยมา ตัดยางพารานำมาในความมืดมน มีตะเกียงดวงน้อยแสงหิ่งห้อย มีตะเกียงสาดแสงแจ้งนำไปสู่หนทาง เอามีตัดยางไปทากไปทางหนทางหายจน เอามีตัดยางไปทากไปทางหนทางหายจน อีดาดาดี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  ดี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  ดีดีดี ดันดันดัน มันเก่าโทษทีครับมันโอ้ปฏิติประต่อยาก ครับครับทำชุดใหม่นะ